เชิญเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ แม่ซื่อมาลีฐานะสุขเกษม ที่มาเรียนในวันนี้ ลูกสาวแนะนำมา ชื่ออำไพฐานะสุขเกษม แม่ปวดเข่าหายแล้ว ที่น้องหมวยประคองเดี๋ยวนี้ไม่ต้องประคองก็ได้ <laughs> นี่แม่เดินเองได้แล้ว นั่งสมาธิเวลาเดินจงกรมเหนื่อยแม่พัก ถ้าไม่เหนื่อยแม่ก็เดินต่อ เดินต่อไปเรื่อยๆ ที่มาในนี้แม่ ทุกวันที่แม่อยู่บ้านของแม่บ้านจูด เมื่อแม่มาอยู่ในเวียงนี่ลูกสาวก็ชวนมา นั่งนี่แต่แม่ชอบวัดอยู่แล้ว แม่จำศีลอยู่วัดอายุ40 กว่าแล้ว รักษาศีลอุโบสถตลอด
สาธุค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องนอนสาลีไม่ต้องนอนอะไรเลย
ค่ะค่ะเยี่ยมเลยค่ะคุณแม่
ค่ะ ตั้งแต่40 กว่าแล้ว ลูกชวนมาอยู่ในเวียงในเนี่ย นอนบ้านน้องดา
ค่ะ
ค่ะ อายุก็ได้แก่แล้ว73แล้ว
โอ้ยังสาวอยู่ค่ะ
73แล้ว ค่ะตอนนี้ไปขอขอบคุณทุกๆคนที่เป็นเพื่อนที่เป็นลูกที่ดีของแม่ทุกคนตั้งแต่น้องหมวยผู้พัน เป็นที่ไหนก็ไปห่วงแม่ทุกไปที่ไหนก็ ทำยุงมือยุงแขนแม่ไปตลอดเลยขอบคุณมากๆนะทุกๆคนค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ